นี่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 วันนี้มาแล้ววันนี้มาแล้ว
ฮะ มาถึงแล้วนะคะเดี๋ยวจะปีนมารุมให้ดู
ถึงแล้ว วันนี้
ต้นมารุม
มาเอานี่
โอ้ย
ยอดมะรุม มารุมมาตุ้ม
มารุมมาตุ้ม
ป้าน้อยจะขึ้นเหรอ
จะขึ้นสิ เนี่ยขึ้นเอาตรงนี้เนี่ย
เอาเหรอ
ต้นยอดสูงๆนู่นน่ะหักลงเลย
อ๋อ เอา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 
แล้วตรงนี้มันดอกมันเยอะไหม อ่อนอยู่
นั่นแหละเอาดอกอันนั้นเอาลีไปด้วย
รอบที่แล้วยังกินไม่หมดเลยนะ
ลวกลวกใส่กระมังแหละ
อ่าก็
กินทีละน้อยอย่าไปกินเยอะ
เออกินเยอะท้องเสียไม่ไหว
กินเยอะแล้วมันมันไปหมดแล้วลูกเรานะลูกทั้งวันเลยนะ
กินหมดหรือยัง
ยัง
ยัง
เอาเหรอจะเอาไปทำไมกินไม่หมด
เอาไปหน่อยเธอมาแล้ว
บอกว่าให้หมดแล้วค่อยเข้ามาว่าไม่ใช่กวาดใบไม้ไม่เจอแว่นเธอเหรอ
ไม่เจอดูใหญ่เลยเท แล้วเทอีก กำจนบี้ละเอียดไม่มีเลยพี่น้อย
เอ๊ะมันกระเด็นไปไหนเนาะ
ค่อยมาจะบอกเจ้ามาดูอยู่ว่าดูที่
อะไรนะ
ใส่ขึ้นไปทำไมก็ไม่รู้
อะไรหาย
ไอ้แว่นเพิ่น
กระจกแว่นไงมันหลุด
อ้าว
มาจัดมาตั้งหลายพันนะ
เพิ่นใส่ขึ้นไปทำไมป้าบอกว่าของที่จะขึ้นต้นไม้ยังไม่เตรียม
เออ
ตัวเองไม่ทำตัวเองให้เรียบร้อยเลย เอาออกกันมันเกะกะ
มันมันมันเริ่มแก่แล้วมันไม่คนกินมันไม่ทัน
เออนอกจากจะเป็นลูกนั่นแหละ เดี๋ยวรอให้เป็นลูก
โอ้ข้างบนยอดงามงาม
นั่นแหละรอให้เป็นลูก
นี่มันไม่ไม่ต้องเอาลูกมันนะ
ไม่ต้องเอาเอาเอายอดยอดก็พอพี่น้อย ยอดสูงๆนั่นแหละ ยอดต่ำๆก็ยาวมากเอายอดสูงๆต่ำๆก็เป็นดอกมันเก็บง่ายไงลูกมันเก็บง่าย มันจริง
โอ้ทำไม
ฮะ
คนที่ทำเรือเขาไม่มาแล้วเหรอ
ไปนะ อะไรนะเรือเหรอ
อ่า
จะมาเอาอยู่ที่เย็นนะมันบอกไอ้ไอ้ลูกค้ามันลงทัวร์เยอะมันเหนื่อยกัน
เอาเหรอ
เหนื่อยเวลาอุ้ยอะไรอะไรก็ไม่เหลืออะไรก็ไม่เหลือทัวร์มันลงเยอะไงพี่น้อย คนจีนอ่ะ เพราะทัวร์จีนอ่ะมันลงที่เขาทำอาหารที่บน เรือน้ำเจ้าพระยานะ
เหรอ
เออ
เออนี่นี่นี่เดี๋ยวเดือนพฤษภาเออเดือนมีนานี้อาอีก็จะพาผมไปลงเรืออยู่
เนี่ย นั่นแหละไอ้ลงที่อะไรลงก็เทลงเบิดพวกพวกพี่น้อยมา เย็นน้ำอ่ะโอ้ยมันกินแท้กินวานแท้ กินแต่แซ่บคุ้มเลยค่ะ
ข้างล่างไม่ต้องเก็บนะงามมากเลย
พอมี เออไม่เกี่ยวหรอกให้แววข้างบนนั่นแหละเพราะว่าอย่าเอาไปเยอะมากแกจะกินไม่ทันมันจะไม่อร่อย
ข้างบนอ่ะ
ไม่พูดถึงไอ้แต่ก่อนน่ะ ไอ้ทัวร์แขกมันน้อยเนาะพี่น้อยเนาะ นี่แหละหลายๆเย็นนะว่า ถามหาป้ามารุมป้ามารุมถึงบ่มีนั่น ก็จะเอา อะไรเพป้ามาลุมกินก็ไม่ไม่เหลือเลยยานาว่าจะเหลืออะไรกินกันเป็นล้างกินฐานคนจีนกินเก่งด้วย ถ้าแขกพวกอีกพวก
โอ้ถ้าแม่ มันกินบ่อยมันก็เบื่อนะไอ้ทอดมันอ่ะ
เออแต่ว่าไอ้พูดถึงตอนนี้มันไม่มีแล้วไงมันลงเอาให้แขกแขกญี่ปุ่นแขกคนจีนอ่ะ
อ่า
กินดีกว่าญี่ปุ่นอ่ะญี่ปุ่นยังไม่เท่าไหร่
อ๋อเหรอ
ญี่ปุ่นกินแต่ปลาแซลมอนอันนี้ติ
อ๋อ
อันนี้ติกินนั่น ไอ้พูดถึงแกว่ะ
ทุกคนงามงามจ้ะค่ะเอ้ย
นี่ผมชอบผมชอบดอกมันอ่ะ
เออดอกนะ
อ๋อเหรอดอกมันอร่อยเหรอ
เออไม่ไม่ไม่ต้องสอยไม่ต้องสอย
ดอกมันมันเดี๋ยวป้าจะดึงเออ
ดอกมันมันมันไม่ต้องสอยไม่ต้องสอย อันนี้เอาได้
ดอกมันมัน ดอกมันมันดี ป้ายังเอาตีใส่ไข่
ใครจะเอาลูกเวลาแกงส้มอ่ะ
มันยังไม่แกงแกงหรอก
โอ้ยผมแกงไม่เป็น
เออแกไปแกไม่ได้ทำมันก็นั่นเนี่ยเนี่ย
ผมเอาไปลวกจิ้มเฉย
เอาแต่ขึ้นก่อนไม่เอาไปไม่ได้ทำมันมันไม่เอาไม่อร่อยเนี่ย
ๆอืม
ไม่ไม่ได้บอกว่าให้ใครเอา
ไม่กินแกไม่กินแกจะเอาดอกมันเนี่ยดอกมันแซ่บ ป้าเอาไปตีใส่ไข่เจียวนะอร่อยอร่อยดอกมันนะไปลองแบบป้าสิ
เหรอ
ตีใส่ไข่เจียวนะ
ไอ้กระทะผม ไฟไม่เข้าผมก็ยังยังไม่ได้ซ่อมเลย
เออยัง เออไว้ก่อนไว้ก่อน
ทอดหรือยังปลาทูไอ้ปลาส้มอ่ะ
ยังไม่ได้ทำเลย
เหรอ
ไม่ทำแกกระทะแกยังไม่ค่อยได้ชอบเลยยังไม่ดีเลย
บอกว่า
กระทะ
กระทะกระทะยังไม่ดีเลย
กระทะยังไม่มียังไม่มีทำกินเลย
กระทะยังไม่มีเลย ป้าบอกให้เอาไปใส่ไข่เจียวพี่น้อยมันอร่อย
อ๋อเหรอบอกว่าถ้าทอดทอดปลาส้มอ่ะ ให้เอาไปตองอ่ะลองทอดหรือเปล่า
เอานี่ก่อนเอาไปแกงเอา
ปลาส้มก็ เอาอบเอาเพราะว่า
เอออบเอาอบนานหน่อย
เพราะว่าไอ้
อบนานหน่อย
กระทะมันเจ๊งกระทะมันไม่ติด
ถ้ากระทะดีนะพี่น้อยแกไปเอาใส่ไข่เจียวนั้นเนี่ย ไข่เจียวนะมันหลุดยอดเนี่ยอุ้ยอร่อยเลยแหละติดใจเลยแหละ
อร่อยนะปลาส้มโขอ่ะ
อร่อยอร่อยอยู่แต่ว่ายังไม่ได้ทอดเลย
ไอ้แคบหมูนะเขาเขาเขาส่งไหม
ครับ
ส่งส่ง
ของของจังหวัดไหนเขาส่งไหมถ้าเราสั่งอ่ะ
ส่ง
ส่ง
สั่งสักหกหรือสิบอันอย่างเงี้ยเหรอ
ส่งส่งหมดแหละ
ก็ใครจะไปให้ใคร
เออเอามาไว้เผื่อ ไอ้ไอ้นั่น
เดี๋ยวฉันจะได้สั่งให้
เออ
ผมอยากกินไร้มันน่ะไร้มันยัง
เออแบบแบบเอามานะลุงเขาลุงเขากินหมดแล้ว
เอ้ยไม่ใช่เรากินแบบติดมันน่ะยังไม่ยังทำไม่เสร็จเลยเอ้ยเดี๋ยว
เหมือน มัน
พี่น้อย
เดี๋ยวไอ้จิโกมันจะไปเมืองนอกแล้วนะ
พี่น้อยแกแกลุงกินหมดเลยอันนั้นน่ะก็
อ๋อเหรอ
เออเอามาจากไหนเขาวะเอาว่าน้องเขามาจากน่านเขาวะ
เดี๋ยวจะสั่งให้
ไอ้จิโกมันจะกลับเมืองนอกแล้วนะไอ้คนทำอ่ะจะกลับญี่ปุ่น
เหรอ
เดี๋ยวเขาก็มาทำ
แล้วนะ ต้องรีบ
ไม่เขาบอกว่ามาจากเมืองนอกเอามาจากเมืองน่าน
อ๋อเหรอ
บอกแกไงแกกินอร่อยลุงว่าน่ะ
ต้องรีบกินต้องรีบกินเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเออสั่งให้หน่อย
อ่าเดี๋ยวจะสั่ง
เดี๋ยวคนทำเดี๋ยวคนทำจะกลับญี่ปุ่นแล้ว
มันมีสองแบบเหรอ
ครับ
แบบแบบ
แบบไร้มันกับแบบมีมันเออ
เออ
จะเอาแบบไหนเดี๋ยวบอก
เอาสองอย่างผสมไหม
อยากได้ติดมันอ่ะชอบกินติดมัน
เอาสองอย่างผสมมา
ได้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 
แล้วสั่งมาทีละค่อยโอนตังค์เขา
เอาถ่ายบ้างก็เปล่าเนี่ยคลิปอ่ะ
โอ้โห
ไม่ได้
ถ่ายอยู่เนี่ยโอ้โห
โผเห็นนั่งสิ
เออ
ได้โผเห็นเนี่ยถ้าถ้ากระทะดีนะไปเจียวใส่ไข่
เอาน่ะ ป้าน้อยอยู่ปูนน่ะ
ถ้ากระทะกระทะดีๆนะบอกให้แกหัดหัดทำเจียวใส่ไข่
เนี่ย บอกถ้าไม่ใช่น้องชายนี่ไม่ปีนให้นะ
นะพี่น้อยสั่งแคบหมูนะ
จ้าจ้า
เพราะว่าบางทีนะไอ้ ไอ้ไอ้จุดจีนอะ ไอ้ไอ้ไอ้บุญบุญทวีชอบมาไหว้อย่างเงี้ยเอาเอาของให้ลูกให้หลาน
ก็ได้ได้ได้
อ่าป้าน้อยอยู่ไหนวะเนี่ย
แค่ปู่มันยังมันยังไม่ได้นานใช่ไหมอ่ะ
ได้
เออตรุษจีนพอดีไงที่จะไปซื้อขนมเปี๊ยะลงไปที่มันก็มันก็ไม่ไปนานไม่ได้ถ้าถึงข้าวตรุษจีนมันก็สั่งไม่ได้อีกไงพี่น้อย
อ๋อ
มันคนมันเยอะอ่ะ
วันนี้เรามีทาซีนทาซานนะครับวันนี้
เห็นขาไหมเห็นขาป้าน้อยไหม เห็นไหม
ข้างบนนะคะ
ป้าน้อยอยู่
มีอะไรมีอะไรคุยกันดีๆนะไม่ต้องโดดลงมานะ
ข้างบนนะคะ
มีอะไรคุยกันดีๆนะ
ป้าน้อยป้าน้อยเขา ป้าน้อยมาลงมามามาฝั่งเนี้ยแล้วก็ยื่นยื่นยื่นใบมะรุมอ่ะกำมันจะได้เห็นถ่ายชัด
ฮะ
เวลาลงมาป้าน้อยมันมายืนตรงนี้เราค่อยๆยื่นยื่นไป
โอ้ยอดใหญ่มากเลยอ่ะ
ค่อยๆยื่นกำนั่นแหละนั่นแหละ อย่าไปเยอะ
เอาไปแล้วจะทันไหมเนี่ย
ก็มันไม่ทันอย่าไปเยอะสิไป
เอามัดเดียวก็เอากำมือเดียวก็พอแล้ว
เออมันเยอะไปมันไม่อร่อยนะพี่น้อย เอาไว้เอาไว้นั่นพูดถึงไม่ใช่ว่าที่เหนียวหรอก
กินไม่ให้
มันมันไม่อร่อย
กินเยอะกินเยอะมันท้องเสีย
ไม่นาน มันเอาลวกไว้นานมันก็ไม่อร่อยพี่น้อย อยู่ในตู้เย็นก็จริงนะแต่มันไม่อร่อยแล้วเท่ากับสองสามวัน กินสักอาทิตย์นึงเนี่ยกำลังดี เขาเอาเขาเอาน้ำปูอ่ะ
มาละมาละมาละครับมาละ
เขาเอาน้ำปูทางทางเหนือนะน้ำปูตำ
อ้าวไหนบอกว่าจะไปเหนือไม่ใช่เหรอ
ตำใส่กระท้อนอ่ะ ฮะ
ว่าจะไปสักเดือนหน้า
บอกว่าจะไปเหนือ
เขาเอาน้ำปูตำใส่กระท้อนนะพี่น้อย
เดือนหน้าว่าจะขึ้นไปอยู่
ฮะ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอหลังงาน เอ่อป้าอ๋อยก่อน
งานใครนะคะ
ป้าอ๋อย
ไอ้นุชไอ้นุชมันไลมัน
ป้าอ๋อยป้าอ๋อยรอดทองเขาเขาจะแต่งลูกสาวเขาวันที่สิบเอ็ด
อ๋อที่บอกว่าจะไปเป็นนั่นเหรอ
อ่าเขาจะให้เราไปไปถ่ายทอดสดให้
อ๋อ
เออ
ไปเลยตรงไหนเอาเงินไปก่อน
ไม่ใช่แล้ววันนั้นที่อะไรนะ ที่ที่ขับรถไปอ่ะที่บอกรถติดติดอ่ะ
ไม่ไม่ปิดเครื่องเลยไม่ปิดเครื่องรถเหรอ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่ใช่ พูดถึงแล้วล่ะไม่
พอแล้วป้าน้อยโอ้โหเป็นกำเบลเลอร์แล้วนะ
น้อยมันเยอะไป
ไม่ได้ดูไอ้นั่นก็ดูแล
พอแล้วเนี่ยมายืนอยู่เนี่ยยื่นให้แกจะได้ถ่ายได้
ย้อนหลังด้วยไง ฮะ
ยื่นมันเนี่ยจะได้ถ่ายได้ดูขาดีๆหน่อย
เออ <laughs> ไม่เป็นไรไม่ต้องไปห่วง
ลงมาพอแล้วมันเยอะไปมันจะไม่อร่อย
จะได้รู้จะได้รู้ว่าตกท่าไหนใช่ไหม
ไม่ได้พอแล้วในมือเนี่ยกับข้างล่างก็เยอะอยู่กับแกก็เยอะแล้ว
จะจะได้มีหลักฐานนะ
อยู่อยู่ข้างล่างก็เยอะแล้ว
ฮะ ข้างล่างก็ไม่เอาเหรอ
จะ
อยู่กับแกก็กำแล้ว
จะได้ จะได้มีหลักฐานว่าตกท่าไหนนะ
เออ ไม่มันจะไม่อร่อยลวกไปนานๆก็ไม่อร่อย
ผมจะได้รู้ว่าลงท่าไหนเหรอ
นี่ไงจ้ะ น้อยสักอย่างไหมก็
บอกดูสิ
จะได้มีหลักฐานนะว่าตรงท่าไหนนะ
จะเอาไม่ต้องกลัว แว่นก็เสียไปแล้ว
เอาแม่ก็หาไม่เจอเหรอ
ไม่
มันไม่เจอป้าไปเก็บให้เกลี้ยงเลย
อ๋อ อ๋อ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 อดครับโอ้โห
เออเนี่ยเนี่ยกำลังดีเออเนี่ย
สวยไหม
ทำพอแล้วเพราะว่า
นี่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 
มันลวกจะได้เยอะแล้วถ้านั่นไปมันจะไม่อร่อยพี่น้อย
โอ้พอรับป้าน้อยดูดิ
เออมันจะไม่อร่อยไม่ใช่หรอก
โอ้โหครับ
แล้วก็มาเอาใหม่เออกินได้ทั้งปี
น้อยลืมถามเหนียวนึ่งว่าทำอะไรกิน
มันกินได้ทั้งปีแต่ว่ามัน
อู้ทางโน้นนะยอดงามงาม
เออไว้ไว้นึ่งไว้นึ่งปลา
โอ้
มีแต่ลูกใหญ่ๆยอดใหญ่
เดี๋ยวเรื่องบอกว่าจะมาเที่ยวหาไม่ใช่เหรอ
ใช่ถ้ามา
เออ จะลาปากอีกแล้วหาได้ของกินอีกแล้ว
อืม
มามาลงมา พอแล้ว โดดลงทางนี้เลยไหม
โอ้
<laughs> ไอ้
กำลังจะ
ไอ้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 ที่เป็นลูกมันอ่ะมันก็เคี้ยวมันดีนะ
อ่าโลนอนอ่ะ
ครับ
นี่แหละ
นี่นี่อุ้ยเออเออ
ป้าหั่น ป้ายังหั่นฝอยๆแล้วตีใส่ไข่ วันหลังถ้ามีกระทะนะเอาไปทำแบบป้าบอกเราจะดีมากเลย
เดี๋ยวหากระทะก่อน
เออทำทั้งไข่เจียวใส่มะรุมอ่อนอาหารให้เขาเห็นด้วยถ่ายซื้อมาส่งมาไม่ไอ้ที่
อันนี้อันนี้แม่ค้าออนไลน์
มันไม่ได้เต็ม
แม่ค้าออนไลน์นอกดอถึงบ้าน
เป็นถ่าย เป็นถ่ายนั่นของเพื่อน เสื้อในมีเยอะแต่เกงในน่ะ
อ๋อนี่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 หิ้วเดินขายอย่างเงี้ยเหรอ
อ่านี่ขาย
ไม่นี่ไปซื้อมา
อ๋อ
อันนี้เพิ่งไปเอามาแต่เพิ่งกลางคืนเพิ่งก็ไปขาย
อ๋อ
ตอนเช้าก็ออกขาย
ออกออกตอนเช้าออกขาย
เพื่อเอาไปขายเอาไปขายที่อื่นแต่ว่าอันนี้ก็เราไปซื้อมา
ก็นั่งรถนั่งรถกระบะไปแต่เช้ากันไปลงที่เดียวค่ะลงนู่นอ่ะอ่างทอง
อ๋อ อ๋อ ฮะ
ไปอ่างทองด้วยก็มีไปเมืองชนเนาะ
ไปซื้อที่อ่างทองเหรอ
เออเออ
ขายไป
เออไปแถวอ่างทอง
ไปถึงนู่นแหละสระบุรีอ่างทองแถวเหนือ
สระบุรีแถวนู้นอ่ะ
อ้าวเหรอ
เราขายดีตอนเช้าไปตีสามกับตีสี่ก็ไปกันแล้ว
อ้าวแล้วทำไมไม่ไปซื้อสำเพ็ง
นี่เขาก็ไปเอามาเนี่ยใครนี่น่ะ
ค่ะหาตัวสองร้อย
ทำไมไม่ไปซื้อสำเพ็งนี่สำเพ็งมีเยอะแยะ
ได้
ร้านร้านประจำเรามี
อ๋อ
โบเบ เขาก็ได้ราคาส่ง
แล้วก็ว่าไปซื้อทำไมไกลๆ อ่างทองจังหวัดอ่างทองอะเหรอ
ตัวสองร้อยจ้ะ
ไม่ใช่ถนนอ่างทองนะ
อันรุ่นไส้
นี่ไปขายอ่างทอง
อ๋อไปขายที่อ่างทองอ๋อเรียกว่าไปขายไปซื้อที่จังหวัดอ่างทองตกใจเลย
อยู่โบเบ
เตรียมตัวดีเรามีอายุอ่ะ
นี่เขาเขาเขาซื้อกันมาแล้วนะครับ
อันนี้ก็ถ่ายไปทั่วแล้ว
ก็ถ่าย เอาถ่ายคนแก่นี่
อันนี้เขาขายไง
ให้เขาช้อปปิ้งกัน
เนี่ยเนี่ยสองร้อยห้าตัว
ห้าตัวสองร้อย
อืม เวลาเหลือห้าสิบ
ห้าตัวสองร้อย
นี่ของแท้มันตะทนเนี่ยมันทนอยู่หรอกทีนี้เราใส่มันดีไงเต็มตัวดี
อันนี้เป็นหวัดนะเนี่ย
ผมซื้อสิบตัวสามร้อยเก้าสิบบาท
เออคนมีอายุมันใส่เต็มไงอันนี้มันซื้อใส่ก่อนมันซื้อมาให้ไอ้ที่มันครึ่งเลย
ผมซื้อแบบที่มันเป็นตาตายอ่ะตาข่ายที่มันระบายลมได้อ่ะ
ครึ่งตัวมันน้อยมันใส่เลยพี่น้องก็ใส่เลย
ใส่ใส่เต็มตัว
เออแล้วพวกเขาใส่เต็มไง
อันนี้ครับช้อปปิ้งระหว่างทาง
เออ
ช้อปปิ้ง
ไอ้แคบหมูอันถุงร้อยใช่ไหมอ่ะ
โอเค
ถุงละร้อย
มีหนังมีอะไร
มีมีแบบติดมันแล้วก็ไร้มัน
มี ติดมัน
เออ
ติดมันเนี่ยนี่ไร้มันที่สั่งมาเนี่ย
อืม
เออเออไร้ไร้มัน
อันนี้ไร้มันอะไรจิโกเจแปนนะใครใครใครอยากจะกินอ่าอะไรนะแค่หมู
แคบหมูที่โก
แต่ถ้าเขากี่อันเขาห้าถุงเขาส่งส่งไหม
จิโกเจแปนแล้วก็ไอ ปลาส้ม
ฮะ
ห้าถุงเขาส่งไหม
ปลาส้ม ส่งหมดถุงเดียว
ส่ง
เออ
สามถุง
ก็ส่ง
เออ
สามถุง
เออกี่ถุงก็ส่ง
ห้าถุง
เอาห้าถุงใช่ไหม
เอาเออเอาเอาเอาไล่มันสามเอาอันนั้นสอง
เออ อ่าไร้มันสามติดมันสอง
เออแล้วก็โอนตังให้เขา
เอ้ยไร้มันกับกับไอ้นั่นน่ะราคามันเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
อ๋อ รู้สึกราคาเดียวกันไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้สิแต่ว่าถามเขาดู
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวโทรไป
เออเดี๋ยวถามเดี๋ยวถามจิโกก็ได้ถามจิโก
ถามแล้วก็ส่งแล้วก็โอนตัง
เดี๋ยวส่งให้
เออโอ
เออ
ไม่ได้
เค
เออ
ติดต่อเจ๊โจเจ๊ไปนะใครอยากกินแค่หมูอยากกินปลาส้มนะ
ถ้าถ้า เดี๋ยว
ปลาส้มก็มี
ติดต่อ
เออ
โอเคขอบคุณนะครับ
ปลาส้มปลาตะเพียนกับปลาส้มเหมือนในกลุ่มนะ
เออ ที่ไหนอะ